อดีตนางเอกดัง ปู มัณฑนา เปิดใจแถลงอีกครั้ง เรื่องจะจบอยู่แล้วลั่นเหมือนมีคนยุยง วันที่ สิบ กรกฎาคม ปู มัณฑนา อดีตนางเอกดังพร้อมด้วยสามีและทนายความ เปิดใจขอพูดความจริง เรื่องหนี้สินทั้งหมด และแจ้งเรื่องความเข้าใจผิดกับสามีทนายความกล่าวว่าวันนี้ออกมาแถลงแสดงความรู้สึกถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว เรื่องนี้มาจากเจ้าหนี้ทวงถามลูกหนี้โดยไม่ถูกต้อง ทั้งที่ทวงถามเป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งที่ปูมัณฑนาจ่ายดอกเบี้ยมาโดยตลอด แต่ล่าสุดผิดนัด ลูกหมีจึงมีการแจ้งความ และทำให้เป็นเรื่องไม่เหมือนเดิม ไม่สามารถจ่ายเงินคืนได้เหมือนเดิม ประกอบกับคุณปูประสบปัญหาโดนโกงที่ดินและเงินลงทุนขาดมือ รวมถึงที่ดินที่จะขอกู้กว่า หนึ่งร้อย ล้านก็โดนโกงไปเมื่อตรวจสอบบัญชีระหว่างปูและลูกหมี พบว่าลูกหมีโอนเงินให้คุณปูจำนวน สี่ ล้านบาท ส่วนคุณปูโอนให้ลูกหมี สองจุดหก ล้านบาท ถ้ามีเงินของที่ค้างอยู่ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ไม่ใช่ สอง ล้านบาทแน่นอน ฉะนั้นตัวเลขไกล่เกลี่ยถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านไม่ใช่ สอง ล้านบาทและทนายความกล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้าไม่จบ เพราะมีคดีหมิ่นประมาทใส่ความด้วย ทำให้ไกล่เกลี่ยไม่ได้ มาถึงวันนี้หนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ไม่เกี่ยวกับคดีความหมิ่นประมาท ยืนยันใช้คืนแน่นอน แต่ต้องรอดูรายละเอียดการจ่ายเงินอีกครั้ง โดยจะไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งต้องแยกกับคดีหมิ่นประมาท ทางนี้ปูมัณฑนา กล่าวว่าวันนั้นตนอยู่ในห้องไกล่เกลี่ย มีตำรวจฝั่งเราและอีกฝั่ง โดยลูกหมีโอเคในเรื่องหนี้ของเธอ หนึ่งจุดสี่ ล้าน ก่อนเราจะถามพี่ลูกหมี เรื่องที่ทำให้เราเสียชื่อเสียงอย่างไร ลูกหมีก็บอกว่าจะเดินสายออกรายการเพื่อขอโทษ ซึ่งวันนั้นก็บอกว่าขอโทษกัน แต่จู่ๆก็มีคนเข้ามาบอกว่าไม่เอา หนึ่งจุดสี่ ล้าน จะเอา สอง ล้านบาท ทั้งที่เรื่องจะจบอยู่แล้ว ซึ่งลูกหมีก็ยอมรับแล้วด้วย เรื่องนี้ไม่ได้ลดให้เราเป็นหนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้าน เป็นมูลหนี้จริงๆ แต่ปูไม่มีใคร ไม่รู้ว่ามีใครบอกให้เริ่มที่ สอง ล้าน ทั้งที่เราก็คุยกันดีแล้ว ก่อนที่ลูกหมีจะพูดไปอีกเรื่องและในส่วนของคดีก็ว่ากันไป ในส่วนของหนี้เราก็พร้อมจะจ่ายอยู่แล้ว ที่เหลือเป็นเรื่องของคดีหมิ่นประมาทไป ที่ผ่านมาพี่ลูกหมีไปบอกทุกพรรคทุกการเมืองว่า เมียหาญหิมะทองคำติดหนี้และออกเช็คเด้งสองล้าน ทำให้เจ้านายพี่หาญต้องโทรมา และสสโทรมาสอบถาม ทั้งที่พี่หาญไม่เกี่ยวข้อง แต่ปูทำให้พี่หาญเสียชื่อเสียงแล้วผู้ใหญ่ทางพรรคก็โทรมาบอกว่าลูกหมีไปหลายพรรคมาก ซึ่งเรื่องทั้งหมดเราพยายามหาทางแก้ไขด้วยการนำที่ดินที่เหลืออยู่ที่มีไปฝากขายและนำเงินสดมาคืน หรือนำที่ดินโอนให้พี่ลูกหมีเลย แต่สุดท้ายพี่ลูกหมีก็มาแถลงข่าวก่อน หาญหิมะทองคำกล่าวว่า เราไม่เคยโดนแบบนี้ ฝ่ายตรงข้ามก็ได้พูดคุยไกล่เกลี่ยแล้วต่อหน้าตำรวจ ซึ่งการไกล่เกลี่ยในคดีหมิ่นประมาทก็คงต้องคุยกัน และหลังทราบเรื่องหนี้ของปูมัณฑนา เราก็ได้ทำอย่างมืออาชีพ โดยนำบริษัทเข้ามาวางและจัดการหนี้ หากมีเอกสารหลักฐานก็จะช่วยกัน